สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยาย มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องค่ายากอยู่พี่น้องจังได้มาซ่าเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าลงตำลาวแล้วคลิปเบิ่งบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องแต่ว่ายายไพศรีกะเข้าไปเบิ่งเบิ่งได้เพิ่นบอกว่าหมุนติ้วติ้วว่าซั่นพี่น้องจักสิแก้ปัญหาจังไดเนาะจ้าก็เลยได้ลงคลิปนี้ซ่าเนาะพี่น้องเนาะ กะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าสำหรับผู้ใดเบิ่งแนวทางตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเบิ่งบ่ได้แต่ว่ายายไพศรีเข้าไปเบิ่งแล้วยายไพศรีเข้าเบิ่งได้อ่าโทรศัพท์สองเครื่องเบิ่งได้ทั้งสองเครื่องเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยผิดพลาดการเทคนิคทางใดยายไพก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี่เป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ว่าซั่นพี่น้องอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์บอกว่าเลขออกวันเสาร์เด้อครับว่าซั่นมาเบิ่งค่ะเลขออกวันเสาร์อาจารย์ประเสริฐบอกว่ามีอยู่ที่ เก้าสี่ แปดสาม เจ็ดสอง สี่ห้า หนึ่งเจ็ดและศูนย์เก้า สำหรับแนวทางเลขออกวันเสาร์เด้ออาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางข่าวเดือนพี่น้องเพื่อนทำงานว่าสั่นในในกองฝากมาโตเดียวแคนๆว่าสั่นพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด สาม แคนแคนแปดสาม สามแปดว่าสั่นพี่น้องขั้นมากระจวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดก็ได้เบิ่งแนวทางตามเล่ายายไพ่แน่ขั้นเบิ่งได้กะคอมเมนต์เขามาบอกยายไพ่แน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า กะ เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นบอกว่าเบิ่งบ่ได้เข้าเป่าเข้าไปแล้วมันหมุนติ้วติ้วว่าสั่นพี่น้อง อาจจะเป็นน้ำฝนน้ำฟ้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ชุดเด่นบนสามลัดว่าสั่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดที่แล้วสองตัวมาตัวเนาะจ้างวดที่แล้วเจ็ดกับแปดมาโตเนาะจ้างวดนี้สี่กับห้าตัวไหนจะมาแนวทางของสามลัดว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าช่องนี้จะหมุนคือกันบ่เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างสิบล่างแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะอ่างวดที่แล้วหวยชุมแพเข่าเก่าเนาะจ้าเอามาอาหลักสิบล่างเนาะพี่น้องงวดนี้สอง สาม สี่ ห้ามาตัวใดตัวหนึ่งสิบล่างว่าสั่นพี่น้องอภิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหน่วยล่างว่าสั่นพี่น้องหน่วยล่างแอดวันชัยโตเดียวแคนๆหน่วยล่างเม็ดเดียวเน้นๆสามว่าสั่นพี่น้องผู้ใดมีหลักสิบดีพี่น้องจ้าศูนย์ เอ่อศูนย์สี่หกเนาะค่ะแนวทางของแอดโนนามสิบล่างเนาะค่ะเนาะศูนย์สี่หกก็จะเป็นศูนย์สาม สี่สามและหกสาม มักตัวใดจวดค่ะพี่น้องยายไพ่จับให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะจาดฟาดบึ้มเลยค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้คือเอามาดูแท้หน่วยล่างว่าสั่น แอดวันชัยคือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดญาธิปวสันพี่น้องแอดญาธิป วี ไอ พี วสันงวดที่แล้วเด่นล่างเข่าเก้าเนาะจ้างวดนี้ตามต่อค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าสามสี่แปดเก้าศูนย์ สามสี่แปดเก้าศูนย์มาโตวสันอันนี้คือเด่นล่างแอดญาธิปเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์หนุ่มเมืองพลานวสันอ่างวดที่แล้วเขาเจ็ดแปดเออเลขเด่นอาจารย์หนุ่มอ่าเพิ่นเด่นบนล่างเลขเด่นเพิ่นกับเขาดีเด้พี่น้องงวดนี้สิบหกกันยาวสันอาจารย์หนุ่มเมืองพลานบอกว่าเด่นเก่ามาได้บนล่างเนาะจ้ะสองตัวอยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าแปดสำหรับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานเนาะค่ะเมื่อนี้ตามเล่าหาเลขไทยยากเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแนวทางของแอดเปิ้ลพารวยเพิ่นบอกว่าสองตัวมาตัวเด่นมาได้บนล่างว่าสั้นมาเบิ่งค่ะพี่น้องแอดเปิ้ลแล้วบอกว่างวดที่แล้วแปดกับเก้า มาแปดเนาะจ้ะสี่เจ็ดแปดว่าสั้นงวดนี้มาได้บนล่างเหมือนเดิมเนาะจ้ะเด่นบนล่างคือเก่าค่ะแปดกับเก้ามาโตว่าสั้นพี่น้องมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะค่ะ ต้องมีติดไว้ว่าสั้นแอดเปิ้ลแล้วว่าเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นบนล่างสองตัวมาตัวแนวทางของแอดเปิลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอ่าสูตรใส่งานจริงเป็น สูตรบนล่างว่าสั่นพี่น้องอีกสูตรหนึ่ง งวดที่แล้วหนึ่งกับสองเพิ่นมีสองสูตรเนาะจ้ะมาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่งค่ะพี่น้องสี่กับห้าไปจับใส่แปดกับเก้าได้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะมักจั่งใดก็จังจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดรางชุดตัดแล้วเด้อว่าสั้นพี่น้องศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้าตัดเน้นๆรางพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของแอดเจเน็ตล่างมาจับมัดกับแนวทางของอันแอดหนูน้ำเนาะพี่น้องเนาะบาทที่นี่เพิ่นมาตัดดับออกพร้อม ดับแอดแพมมี่ แม่นบ่พี่น้องแล้วก็ดับแอดซักแล้วก็ดับเวียงพิงเนาะค่ะศูนย์เอ่อดับอยู่ที่เก้าสี่เก้าหกเหลือศูนย์ตัวเดียวว่าสั่นเลยมาจับใส่ของแอดเจเน็ตศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์เน้นเน้นศูนย์สามถ้าเน้นศูนย์สามตรงกันกับแนวทางของพี่ปุ้ยด้วยเนาะค่ะเนาะเมืองของพี่ปุ้ยที่ส่งมาให้ยายไพ่สีเลยเนาะพี่น้องเนาะพี่ปุ้ยเน้นๆเลยว่าสั่นศูนย์สามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางผมหมวดตลอดว่าสั่นพี่น้อง บนล่างตัวเดียวแคนแคนหกศูนย์ว่าสั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางพายตาเทพพายตาเทพมาให้เบิงงวดที่แล้วสายด่วนสายด่วนพายตาเทพเขาดีแต่ว่ามามือวันมันเลขออกเนาะพี่น้องงวดที่แล้วอ่าไหมาศูนย์อ่าเพิ่นบอกว่าสี่หลักร้อยว่าสั่นไหมาศูนย์แปดกับหนึ่งเก้าแต่ว่ามาหนึ่งเก้าล่างเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นไหมามีอยู่ที่สามเก้าสี่ห้าและสองศูนย์อีกใบหนึ่งพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามเก้าสี่ห้าสองศูนย์เก้าสามเก้าหลักร้อยอยู่ที่เก้าแต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นสายด่วนเด้อพี่น้องถ้าเป็นสายด่วนเพิ่นก็จะบอกว่าสายด่วนเนาะค่ะสำหรับแนวทางพายตาเทพเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นสายด่วนเพิ่นก็จะบอกว่าสายด่วนแบบแต่ว่าถ้าเป็นสายด่วนจะมาวันหวยออกเนาะค่ะพี่น้องวันวันลอตเตอรี่ออกเนาะจ้ะสำหรับแนวทางพายตาเทพเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักน้ำเพิ่นก็จังจวดจาดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลงวดนี้เด่นอยู่ที่สี่ว่าซั่นพี่น้องสี่สามสี่ห้าสี่หก สี่เก้ามักตัวใดกะจังจวดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวัดดวงหนุ่มหน้าวาวสันวัดดวงสามตัวเทิงและสองตัวเทิงเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหกเก้ากับหกศูนย์ว่าสั่นพี่น้องสามตัวอยู่ที่ศูนย์หกเก้าว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักน้ำเพิ่นกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบหมื่นเพชรมณีเนาะค่ะมาเบิ่งอาจารย์ประกอบบอกว่าบ่สนดับดอกว่าสั่นสามตัวอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสามศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าแปดเนาะจ้ะสองตัวพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามแปดศูนย์แปดห้าแปดหนึ่งและแปดเก้ามักกะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อาจารย์ประกอบหมื่นเพชรมณีไม่สนดับวสันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางมั่นอยู่ที่ใจวสันพี่น้องสองมาเบิงเพิ่นไห้มาสองตัวเทิงเน้นๆตัวเดียวแขนๆมันอยู่ที่ใจงวดที่แล้วเจ็ดแปดค่ะพี่น้องค่ะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามสองตัวเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะมันอยู่ที่ใจเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้เบิ่งข้อมูลเนาะอ่าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า